โอเค หลังจากปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็ยังไม่จบนะครับ แล้วก็ยังมีคนขอมาอยู่ก็คือไอ้ Florentino เนี่ยบางคนเขา rank ไม่ถึง Diamond คือเวลาไปเล่น rank ก็ไม่ได้ถูกแบนเนาะถามว่าเออเจอเนี่ยควรแก้ยังไง ผมก็พยายามทำไปหลายคลิปแล้วล่ะ แต่ว่าคลิปเนี่ยผมจะมาสรุปรวมๆให้ฟังเลยดีกว่า แล้วผมจะจบที่คลิปนี้นะครับ ผมไม่ทำละ ผมพอละ เพราะเพราะผมคิดว่าจะอธิบายคลิปเนี่ยจบๆไปเลย คลิปเดียวว่ามีตัวไหนบ้างที่พอจะกดได้ หรือว่าพอจะมีโอกาสสู้ชนะอะไรยังไงนะครับผม แต่ว่าภาพโดยรวมแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีตัวอะไรชนะได้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นคลิปสอนนะครับ คือเล่นหนึ่งหนึ่งเนี่ย อันนี้คือที่กดมาเจอเนี่ย ไม่ใช่ไม่เชิงว่ากดมาเจอเป็นการสร้างห้องเนี่ยแหละ แต่เขาคือคนจริงๆ ซึ่งแบบไม่ใช่ตัวทดลองไม่ได้หมายถึงแบบมาลองของอะไรอย่างนี้ คือเขาเล่นกันจริง ๆ แบบสู้จริง ๆ เลยนะครับผม ซึ่งผมจะเอาตรงจุดๆนี้มาสอนบ้างนะครับ ในบางครั้ง อันดับแรกอะผมจะมาสรุปรวมๆนะครับ ว่าที่เรามักจะแพ้มันเนี่ย เราแพ้มันเพราะอะไรเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็แนะนำให้ฟังให้จบนะ มา อันนี้คือ skill ที่ควรระวังจากตัวมันนะครับ หรือก็คือจุดเด่นของตัวมันเองนั่นแหละหนึ่งนะครับผมทำ damage ได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ายังไง คือ ulti ของตัว Florentino เนี่ยมีความสามารถหากตัวที่มันใช้โดนเนี่ยจะทำ damage กับตัวมันได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนตัวอื่นเช่นป้อมหรือว่าตัวอื่นอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันนับไหมนะ เคยมีข้อพิสูจน์ออกมาอยู่บางบ้างก็ว่านับบ้างก็ว่าไม่นับนะครับ ซึ่งผมขอ แต่ที่แน่ๆคือตัวที่โดนน่ะทำได้น้อยลงแน่ๆ ซึ่งจุดๆเนี้ยมันทำให้เราหนึ่งหนึ่งยากมากครับ ลองคิดดูนะครับผม เราเป็นตัวตัวหนึ่งนะครับ เรามี damage อยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมัน ulti โดนเรา เราสามารถทำกับมันได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซึ่งลดลงครึ่งหนึ่งเลย ถ้าเปรียบเป็นวูคอง คือวูคองตี สี่พัน ตอน คือตีปกติ สี่พัน สี่พัน แต่ถ้าโดนมัน ulti คือตีเหลือ สองพัน เลยครับ นี่ยังไม่นับเกาะมันนะ แต่ถ้าสมมุติมันออกเกาะมาอีก มันก็จะลดลงไปอีกครับผม นี่เป็นเหตุผลที่เราจะฆ่ามันยากมากครับ เวลาที่มัน ulti โดนนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย จะชนะเนี่ยหนึ่งแล้วต้องหลบ ulti มันให้ได้นะครับ สองนะครับผมถูกลดเกราะป้องกัน สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้คือตามเลเวลของ ulti มันนะครับผม ulti มันที่เลเวลหนึ่งลดได้ สิบห้า ครับ พอที่เลเวลสามก็ลดได้ ยี่สิบห้า เนาะ เลเวลสองก็ลดได้ ยี่สิบ นะครับ คือหากเราโดน ulti มันเนี่ย นอกจากจะทำ damage ได้น้อยลงแล้วเนี่ย เรายังถูกลดเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์อีกครับ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม มีอยู่พันหนึ่งก็หายไป สองร้อยห้าสิบ อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งมันเยอะมาก สาม คือโดนความเสียหายแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไอ้ข้อเนี้ยบ้างก็ว่า patch ใหม่เนี่ยได้เอาออกไปแล้วนะครับผม แต่ว่า ulti ยังไม่ได้เขียนแก้เนาะ แต่ผมก็ไม่รู้แหละว่าจะพูดว่าเอาออกไปหรือว่าอะไรยังไงดีกว่า ผมก็เลยงั้นถือไว้ว่าเอาตามที่มันเขียนก่อน คือสมมุติว่าถ้ามันยังมีอยู่นะ อ่ะ คือเราโดนความเสียหายแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ามันตีมาพันหนึ่งก็บวกอีกสองร้อยนะครับ ก็คือนี่คือความสามารถ ulti ของมันสามอย่างนะครับผม ที่เราควรระวัง ulti มัน เพราะว่าความสามารถมันเยอะขนาดนี้นี่เอง ที่มันจะทำให้เราหนึ่งหนึ่งแพ้มันได้ง่ายๆเลยครับ ข้อต่อไปนะครับผม มันมีความเสียหายจริงสามครั้งนะครับ ความเสียหายจริงคืออะไร ความเสียหายจริงคือ true damage นะครับผมเรียกภาษาไทยก็ bonus damage เนาะ bonus damage ความเสียหายจริงนะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าไอ้ความเสียหายพวกเนี้ยมันจะทะลุเกราะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเกราะเราอาจจะบล็อกความเสียหายใช่ไหมซึ่งถ้าเป็น skill ประเภท True Damage หรือการโจมตีที่เป็น True Damage เนี่ยเกราะจะกันไม่ได้นะครับโดนเท่าไหร่ก็เท่านั้นสมมติวูคองตีเป็น True Damage นะโดน สี่พัน เรามีเกราะเท่าไหร่ก็เข้า สี่พัน เลยนะครับไม่เบาลงเลยสักนิดครับแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันมีครับผมมีอยู่ที่ skill สองครับมีด้วยกันถึงสามครั้งซึ่งมันได้แค่อ่าได้ของโจมตีเพิ่ม damage นิดหน่อยเนี่ยสามครั้งนี้ก็ปิดตัวบางๆหรือตัวถึกๆเนี่ยลงสวรรค์ได้ <laughs> ขึ้นสวรรค์ได้ไม่ยากเลยนะครับผมเลยเป็นเหตุผลที่นั่นแหละเก่ง ห้านะครับผมมี ซี ซี สามครั้งครั้งแรกคือ slow ยกขึ้นแล้วก็ stun ครับ stun เนี่ยมาจาก skill หนึ่งนะครับผมยกขึ้นมาจาก skill สองในการใช้ครั้งที่สองนะครับ slow มาจาก skill หนึ่งโดยการใช้ครั้งแรกนะครับผมซึ่งเอ่อนั่นแหละตัวบ้าอะไรวะ <laughs> มี ซี ซี ครบสามอย่างเลยนะครับผมในตัวตัวเดียวกันเนาะอ่ะ หกนะครับผมมีการตี skill สองเนี่ยเป็นความเสียหายสูงสุดอ่าของเลือดด้วยนะครับผมหมายความว่ายังไงหมายความว่าศัตรูยิ่งเลือดเยอะยิ่งโดนเราตีแรงขึ้นครับผมนอกจากจะ true damage แล้วยิ่งเลือดเยอะยิ่งยังจะโดนตีแรงขึ้นอีกคือ true damage นี่เรียกได้ว่าเราออกเกราะมาสู้มันก็เสียเปรียบแล้วนะออกเลือดแม่งก็ยังจะเสียอีกเหรอเอออะไรอย่างงี้ออก damage ก็ยังจะเสียอีกคือแม่งมีลด damage อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไงคือออกอะไรแม่งก็อื้อหือแบบดูแบบเหมือนแพ้ไปหมดเลยนะครับผมอ่าสำหรับตัวตัวนี้นะครับเจ็ดนะครับผมมีการตี passive นะครับ skill อ่าการโจมตีจะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือ passive ของมันเนี่ยเป็นการพุ่งไปแทงซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยมันจะเพิ่ม damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อืม นั่นแหละแปดคือลบสถานะนะครับทุกครั้งที่มันแทงเนี่ยมันจะวิ่งเร็วอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ศูนย์จุดห้า วิครับก็คือข้อที่เก้าเนาะในระหว่างนั้นนะมันลบสถานะด้วยครับผมรวมถึง ulti นะครับหากใช้โดรนตัวไหนเนี่ยตัวที่ใช้โดรนจะทำ ซี ซี กับเขาได้แค่คนเดียวนะครับคือหมายถึงว่าผมใช้โดรนลอเรียวเนี่ยลอเรียวจะ slow ผมได้แค่คนเดียวคนอื่นไม่สามารถทำ ซี ซี หรือ stun อะไรใส่ผมได้เลยนะครับผมอ่ะนี่คืออีกข้อหนึ่งนะครับผมข้อที่สิบนะครับการโจมตีปกติเด้งเลือดครับคือหมายถึง passive นั่นแหละคือเออ คือ passive เนี่ยเวลาแทงไปนอกจากจะมีความสามารถอย่างที่ผมว่าแล้วยังสามารถเด้งเลือดได้ด้วยนะครับผมซึ่งการเด้งเลือดเนี่ยผมบอกว่าเด้งเลือดไม่ใช่ดูดเลือดนะครับมันต่างกันนะครับดูดเลือดคือตาม damage เราครับสมมุติเรามี damage หนึ่งพันเรามีดูดเลือดอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์เราแทงไปเราก็ได้เลือด ไม่ถึง หนึ่งพัน ครับเราต้องไปหักลบความเสียหายที่เราทำกับศัตรูได้ด้วยนะครับผมก็คือสมมุติอ่าศัตรูมีกงมีเกาะอะไรเรียบร้อยแล้วผมมี damage หนึ่งพัน ผมแทงศัตรูไปผมทำ damage ใส่ศัตรูไปแปดร้อยแล้วผมมีดูดเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็ได้เลือดแปดร้อยนะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าดูดเลือดเรามี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมทำ damage กับศัตรูไปแปดร้อยผมก็ได้เลือดแค่สี่ร้อยนะครับอันนี้คือความหมายของดูดเลือดนะครับส่วนเด้งเลือดคือเราตีมันก็คือเด้งอันนี้พูดตามหลัก MOBA นะผมไม่รู้ว่า อาร์ วี เป็นยังไงนะแต่ขอแค่ได้ตีอ่ะเด้งเด้งหมดเด้งเลยแล้วถามว่าเด้งเท่าไหร่เด้งแปดสิบห้าครับแรงเหมือนน้อยแต่ว่ามันมีเสริมอีกครับคือมันจะบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ดี นะครับผมหมายความว่าไงหมายความว่ายิ่งตีแรงก็ยิ่งดูดเลือดเยอะนั่นแหละและดูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆด้วย นี่ครับคือสิบความสามารถของมันครับซึ่งไม่น่ามีอยู่ในตัวตัวเดียวนะครับลองคิดดูนะครับตัวตัวบ้าอะไรมีความสามารถรวมอยู่ที่ตัวตัวเดียวเยอะขนาดนี้เอาจริงๆมันไม่ได้โกงหรอกมันโกงตรงที่ว่ามันรวมอยู่ที่ตัวตัวเดียวได้เยอะขนาดนี้นะครับยกตัวอย่างลอเรียวใช่ไหมลอเรียวก็มีดูดเลือดมี slow แล้วก็มีอมตะแล้วก็มี true damage ลอเรียวยังมีแค่สี่เองเห็นปะเออที่ที่ลอเรียวมันเก่งก็เพราะมีสี่ความสามารถไอ้นี่แม่งล่อไปสิบคนเดียวคือถ้าสมมุติมันมี skill ประเภท dash เยอะกว่านี้หน่อยแบบลอเรียว dash ได้แบบลอเรียวอะไรเงี้ยมันเก่งกว่านี้อีกขาดอยู่อย่างเดียวคือมันไม่มีไงที่เหลือแม่งมีครบหมดเลย <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะสู้ชนะเนี่ยหนึ่งเลยครับผมแนะนำครับหลบ ulti ให้ได้ครับเพราะถ้าเราหลบ ulti ได้เราจะไม่ถูกลด damage ครับเรามีโอกาสชนะได้สูงนะครับผมสองคือหลบ skill หนึ่งให้ได้ครับเพราะว่าถ้าหากมันปาเขาปา skill หนึ่งไม่โดนมันจะไม่มีดอกไม้ออกมาให้เก็บและ skill สองจะทำงานได้ยากขึ้นนะครับผมนี่คือจุดหลักที่เราจะชนะมันนะครับแต่ถามว่าหลบได้แล้วมันทำไมคือใช้คำว่าหลบได้อย่างเดียวไม่ได้ไม่งั้นมันจะง่ายเกินไปใช่ปะถามหน่อยถ้าสมมุติ Florentino เล่นเก่งๆหน่อยหรือว่ามี skill play สูงๆเขาเขาจะแบบเขาจะพลาดง่ายๆไหมล่ะเออไม่นะครับอย่างอันเนี้ยที่ผมเล่นอยู่เนี่ยสังเกตได้ว่า skill หนึ่งผมอาจจะว่าวบ้างแต่ ulti ผมไม่เคยว่าวเลยนะครับผมใช้โดนตลอดนะครับผมเนี่ย skill หนึ่งรอบนี้ก็โดนปุ๊บแทงปุ๊บชึบฆ่าเราเลี้ยวได้เห็นปะคือผม ulti โดน ลอเรียวทำ damage กับผมผมลดไปแค่ครึ่งหลอดเองเท่านั้นนะครับทั้งทั้งที่เขา blink และใช้ skill ตั้งเยอะนะครับบวกกับผมเก็บดอกไม้เนี่ยฆ่าเขาได้ไม่ยากเลยทั้งที่เขาเออมีเกาะและ dash ไปเรื่อยๆนะครับผมนี่เลือดผมก็เด้งก็แป๊บเดียวก็เต็มละไม่มีอะไรมากนะครับผมอ่ะประมาณนี้อันนี้คือจุดหลักที่เราจะชนะมันครับก็คือหลบ ulti ให้ได้หลบ skill หนึ่งให้ได้หรือไม่ทำยังไงก็ได้ให้เขาเก็บดอกไม้ไม่ได้โอกาสชนะจะสูงขึ้นนะครับผมแต่ก็ยังไม่ได้การันตีเนาะอ่ะแล้วบางคนอาจจะสงสัยว่าหนึ่งหนึ่งรอบนี้พี่ออกทอยมาทำไมลอเรียวเป็น true damage ผมจะบอกว่ามันเป็น true damage แค่ passive ของมันนะครับมันไม่ได้เป็น true damage ทุกดอกนะครับกันเวทก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเลยนะครับผมไม่เชื่อลองเล่นลอเรียวออกกันเวทก็ไม่ออกกันเวทจะเห็นว่ามันต่างกันนะครับอ่ะเนาะอ่ะและทีนี้บางคนอาจจะไม่เห็นภาพของ skill ulti Florentino ว่ามันลด damage ยังไงผมมีให้ดูครับอ่าอันนี้คือตอนที่ผมยังไม่ได้ ulti ใส่เขานะครับเห็นไหมครับโดนแรงอย่างนี้เลยครับซึ่งตามหลักการโดนแบบนี้เนี่ยผมโดนประมาณผมโดนแบบเนี้ยอีกสักสามชุดผมก็ตายแล้วนะครับผมและนี่เป็นตอนที่ผม ulti ใส่เขาแล้วนะครับมาดูพลังของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมันกับการดูดเลือดครับดูเลือดของผมนะครับ อ่ะ แทบไม่ลดเลยนะครับต่างกับเมื่อกี้เมื่อกี้ผมโดนทีเดียวผมลดมากกว่านี้อีกนะครับอันนี้ผมโดนตั้งหลายทีแล้วมี passive ดูดเลือดเด้งขึ้นมากับการลด damage เนี่ยผมแทบไม่ลดเลยนะครับผมและและถ้าพูดถึงอ่ะเป็นในหมวดห้าห้ามันสามารถแทงศัตรูได้เยอะกว่านี้ใช่ไหมเลือดมันจะเด้งเยอะกว่านี้อีกครับถ้าใครเคยเห็นมันก็ทุกคนน่าจะเคยเห็นหรอกบางคลิปที่แบบ Florentino ลุมหนึ่งลุมสี่อะไรพวกเนี้ยตอนที่ของเขานำนำหน่อยนึงอ่ะตอนที่เปิด ulti แล้วก็เออเข้าไปฟันอ่ะที่เลือดไม่ค่อยจะลดอ่ะหลังบวกเสร็จก็เพราะมันมีดูดเลือดเนี่ยแหละบวกกับไอ้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยช่วยยื้อพลังชีวิตมันให้มันดูดเลือดพอทันนะครับผมอะไรประมาณนั้นเนาะเอออันนั้นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมาบอกตัวที่สามารถกดเลนได้กับตัวที่มีพอจะมีโอกาสชนะนะครับมันต่างกันนะครับกดเลนได้กับสู้ชนะนะครับเพื่อแบบเอาไปเล่นในโหมดห้าห้าเงี้ยเออ rank ไม่ถึงไดโดนแบนหรือว่าเรา rank ได rank con เนี่ยไปเล่นธรรมดามันก็มีมันก็เจอบ้างแหละเผลอๆก็เจอทุกตานะครับที่ผมเล่นธรรมดามาก็เจอทุกตานะอ่ะ อะไรพวกนี้นะครับผมมาดูกันว่ามีตัวอะไรมั่งเพราะว่าแค่เรากดได้ทำให้เขาของช้าเนี่ยก็มีประโยชน์ต่อทีมมากแล้วครับไม่ต้องไปชนะก็ได้เนาะเอาแค่กดอย่างเดียวก็เหลือเฟือแล้วเนาะการกดเนี่ยมันต่างกันนะครับบางตัวกดได้ต้นเกมบางตัวกดได้กลางเกมบางตัวไปกดท้ายเกมอะไรพวกนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผมจะพูดทีละตัวเรียงๆกันเลยนะครับผมผมเอาเฉพาะ offlane เท่านั้นนะบางคนอาจจะสงสัยเอา offlane ทำไมมันมีลิงมีดาซี่มีลอเรียวอะไรพวกนี้มีคิวเลนด้วยอ่ะคือไอตัวพวกเนี้ยมันพอจะมีโอกาสไป offlane ได้นะครับมันไม่ใช่อารมณ์แบบอลิสอะไรพวกนี้ที่ไม่ได้ไป offlane ไม่ได้เลยอะไรอย่างนั้นนะครับผม ซึ่งถามว่านอกเหนือจากเนี้ยมีไหมก็ยังมีอีกครับแต่มันไม่ใช่ตัว offlane ไงผมเลยไม่ได้ยกมานะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันเลยตัวแรกนะครับผมเป็นอิฟเน็ตนะครับผมอิฟเน็ตเนี่ยถามว่าทำไมกดได้มันสภาพไม่น่าจะกดได้เลยใช่ไหมเป็นแท้งอ่ะแต่เล่นอิฟเน็ตมาก็น่าจะรู้อิฟเน็ตเป็นแท้งตัวหนึ่งที่มี damage ต้นเกมเนี่ยค่อนข้างแบบเอ่อถือว่าเยอะเยอะกว่าแท้งทั่วไปนะครับผมแล้วก็มี ulti อยู่ในช่วงเลเวลสี่คือ Nature Realm นะครับซึ่งจะช่วยทำให้เราเด้งเลือดขึ้นมาได้ครับออกเลือดโดนตีเปอร์เซ็นต์เลือดออกเกาะโดนตีเกาะแต่อิฟเน็ตมีทางแก้ครับคือการใช้ ulti ของเขาเด้งเลือดขึ้นมานะครับผมถึงแม้มันจะตีแรงยังไงก็เถอะแต่ ulti การเด้งเลือดเนี่ยช่วยยื้อชีวิตได้แล้วก็มันก็มี damage อีกต่างหากในระหว่างนั้นจะตอด Florentino ไปด้วยบวกกับการตบการเสยด้วย skill หนึ่ง skill สองของมันเนี่ยทำ damage ได้จนแบบ Florentino หนีได้นะครับผมอ่าประมาณนั้นนะครับแต่ว่าถามว่ากดได้แล้วสู้ชนะไหมเอาจริงๆถ้าตอน Florentino มีของเจาะเกาะอะไรพวกนี้สักหน่อยก็ไม่ชนะหรอกครับได้แค่กดแต่กดได้ก็อย่างที่บอกแค่ก็ดีแล้วให้ Florentino ของช้าที่สุดนะครับตัวที่สองนะครับผมเวเลสครับผมก็เหมือนเดิมแหละคือการเอา passive ปั่นเล่นๆเล่นๆเล่นๆปั่นไปแล้วก็เอา skill สอง skill หนึ่งตอดไปแค่นี้แหละเพราะ skill สองเป็นการผลักด้วยอ๋อก็ผลักออกจาก fight ปุ๊บกด skill หนึ่งซ้ำ stun แล้วก็ปั่น passive ทำงี้ไปเรื่อยๆครับผมมันค่อนข้างตอดเลือดได้อยู่สู้ตรงๆอาจจะไม่ชนะแต่กดยังพอได้นะครับในช่วงต้นเนาะ ลิกเตอร์ครับผมลิกเตอร์นี่จริงๆมีโอกาสชนะด้วยซ้ำไปนะครับเพียงแต่มันติดอยู่อย่างเดียวครับมันติดตรงที่ว่ามันพึ่งพุ่มมากเกินไปนะครับที่มันจะชนะ คือถ้าสมมุติมันได้พุ่มเนี่ยแล้วก็เสียบ Florentino ได้สองทีเนี่ยโอกาสชนะมาละเยอะมากแต่ถามว่าถ้า Florentino มันไม่ใกล้พุ่มเลยล่ะนั่นแหละคืออีกเรื่องหนึ่งอันนั้นคืออีกประเด็นหนึ่งที่ลิกเตอร์มันจะลำบากหน่อยครับคือมันต้องพึ่งพุ่มนะแต่โดยรวมมันกดได้ครับแล้วก็สามารถชนะได้ด้วยซ้ำไปเดี๋ยวผมจะไปพูดอีกทีนะครับผมในโอกาสชนะเนาะมาจาครับผมมาจานี่ได้ทั้งกดได้ทั้งฆ่าเลยครับผมถ้าเล่นดีๆนะใช้ skill play อาจจะไม่มากนะครับอาจจะใช้แค่ตัว skill play ของมาจาไม่ต้องใช้การแบบไอ้นี่ก็ได้ไม่ต้องใช้ถึงขนาดโยกหลบดอกไม้อะไรนู่นนั่นนี่อะไรขนาดนั้นนะครับผม คือ skill หนึ่งมันมีระยะที่ไกลพอจะกดได้ครับแล้วก็เป็น slow นะมันต่อได้บ่อยมากครับผมแล้วเวลาช่วงที่เราจะถูกฆ่าเนี่ยในช่วงเลเวลสี่เราสามารถหนีออกมาได้จากการแปลงเป็นกระสือของเราในการใช้ ulti ครับผมเพราะฉะนั้นถึงเรากดอ่าเรากดได้แถมยังแบบออกมาจาก fight ได้ด้วยคือไม่โดนฆ่าง่ายๆแน่นอนครับมีอมตะแล้วยังสามารถฆ่าได้ด้วยถ้าตอดไปเรื่อยๆแล้วเขาไม่กลับบ้านนะครับเขาห่วง creep อะไรพวกนี้นะครับผมแต่เมื่อใดก็ตามที่เขาขึ้นกันเวทมาอันนั้นคือนรกของเราซึ่งเราจะตอดเขายากมากที่จะผ่านกันเวทไปจนเขาตายได้แต่ว่า Florentino อ่ะห้าห้าเขาไม่ค่อยออกกันเวทกันหรอกเพราะว่าตัวเวทอ่ะมันจะมักจะมีแค่ตัวเดียวเขาเลยจะใช้ step ของเขาเนี่ยไปหลบ skill เวทเอาแล้วจะออกแต่เกาะกายภาพเพราะฉะนั้นสบายใจได้ครับห้าห้าส่วนใหญ่เขาไม่ออกกันเวทกัน แต่ถ้าพูดถึง หนึ่งหนึ่ง เอามาเล่น solo battle เนี่ยอันนั้นต้องทำใจเพราะออกแน่ ยังไงก็ต้องออกถ้าแบบเล่น Florentino กด solo battle ไปเจอมาจายังไงมันก็ต้องออกกันเวท ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเลียวมาครับผมตามภาษามันนั่นแหละคือแทงในระยะไกลกดได้ครับแล้วก็ combo ulti อะไรพวกนี้ต้นเกม Florentino มันไม่ได้มี damage เวอร์วังถึงขนาดสังหารเลียวมาได้นอกจากดอกไม้หนึ่งชุดนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างกดได้เอา skill สองต่อไปเรื่อยๆนะครับผมตัวต่อไปครับผมแม็กครับเลเวลหนึ่งครับมันอัพปาดอกไม้มาแน่นอนแหละซึ่งการปาดอกไม้เนี่ยเรายืนแรกได้อยู่นะครับมันยังไม่มันพุ่งเสียบสามทีมันยังไม่แรงขนาดนั้นถึงแรงมันก็พอๆกับเราไปปั่นแล้วก็บวกกับ passive เราที่เป็น True Damage นั่นแหละก็อารมณ์ประมาณแบบเล่นแม็กแล้วก็เดินไปปั่นปั่นใส่ปั่นใส่ก็ทำ damage ได้สูงมันก็เหมือนเจ็บทั้งคู่อะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับผมตัวต่อไปครับผมวันเดอร์นะครับก็ skill หนึ่งเนี่ยแหละตัวเองเป็น True Damage นะครับแทงให้โดนบ่อยๆพยายามแทงต่อนะครับอย่าไปสู้ตรงๆครับพอแทงเราหมดปุ๊บหันกลับมารอ skill cooldown แทงต่อไปเรื่อยๆดึงอะไรพวกนี้ใช้ไปให้หมดครับผมพอกดได้อยู่ครับผมเอมิลี่ครับเอมิลี่เลเวลหนึ่งยากมากเลเวลสองก็เออเกินไปนะครับจะกดได้จริงๆในช่วงประมาณเลเวลสี่มากกว่าเพราะว่า ulti ของเอมิลี่เนี่ยมีความสามารถโดยการลบ damage กายภาพนะครับเหมือนกับ Florentino แล้วมันลบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่ง True Damage แล้วก็การตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดของ Florentino ก็ถูกลดลงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเลเวลสี่มันเหมือนมันคลึงๆกันอะคือมันเหมือนอะไรจะสูสีกันโดยเฉพาะถ้าเราไม่โดน ulti Florentino โอกาสชนะเราจะเพิ่มสูงมากขึ้นครับแล้วก็พยายามเตะให้โดนตัวเดียวนะครับเพราะว่า passive เอมิลี่เนี่ยตีแรงขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถ้าสมมุติเราไม่โดน ulti เขาอีกแล้วเราเตะเขาโดนตัวตัวเดียวอีกเนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสในการชนะเราได้สูงมากๆเพราะว่าตอนคีติดหรือว่าไม่ติดต้นเกมเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับผมรวมถึงในช่วงกลางเกมเนี่ยเอ้ยอันนี้ไม่ใช่นี่หว่าอันนี้ต้องไปอธิบายตอนมีโอกาสชนะช่างมันลอเลี้ยวลอเลี้ยวไม่ค่อยนิยมเอาไปเล่น offlane หรอกผมพูดตรงๆเลยแต่ถามว่ามันได้ไหมมันก็ยังมันก็ไม่ใช่ถึงกับขนาดว่าไม่ได้นะครับลอเลี้ยวเลนข้างมันก็มีบ้างนะครับแต่ว่ามันแล้วแต่แผนของทีมเราจริงๆว่ารับได้ไหมแต่เอาจริงๆถ้าไปกดโซโล่ไม่ค่อยมีใครให้ทำหรอกครับมันมันแบบเหมือนมันแบบไม่ไว้ใจกันอะอารมณ์ประมาณนั้นส่วนใหญ่ถ้าจะทำก็เป็นกดทีมมากกว่านะครับก็อารมณ์ประมาณคลิปเมื่อกี้แหละพยายามหลบ skill ให้ได้แล้วเราพยายาม blink ตอดด้วย skill หนึ่ง skill สองอะไรพวกนี้นะกดได้อยู่ครับเพราะว่าต้นเกมก็มี damage นิดหน่อยนะครับดาซี่ครับผมตัวนี้ระยะมันไกลครับมันมันระยะจริงๆเรายืนดีๆไม่ต้องให้มันเข้าถึงตัววางวาง cubic แล้วก็กด skill หนึ่งยิงเลเซอร์ตอดไปเรื่อยๆอ่ะเจ็บครับผมถ้ายิ่งวาง cubic แม่นๆอ่ะกดได้แน่นอนครับผม โลกครับผมโลกอันนี้ต้องพึ่งดวงนิดนึงนะครับผมคือไม่เชิงว่าพึ่งดวงหรอกพึ่งความเสี่ยงนิดนึงเราต้องเสี่ยงนะครับก็คือเราต้องเอาตัวเราเข้าไปใกล้มันเพื่อไปยิง skill หนึ่งอัดหน้ามันในช่วงต้นเกมนะครับก่อนที่มันจะมี ulti เนาะซึ่งอ่าถ้าเล่นโลกมาน่าจะรู้ว่าการที่เอา skill หนึ่งไปยิงอัดจอใกล้ๆเนี่ยมันแรงมากแรงได้ถึงแบบบางทีก็ครึ่งหลอดเลยภายในนัดเดียวนะครับถ้าเราใส่เจาะร้อยมาเนาะตัวบางๆเนี่ยหายไปเลยนะครับผมซึ่งนั่นแหละอันนั้นคือประเด็นนะครับที่เราต้องทำนะครับผมอ่ะทีนี้มันเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวที่กดได้ตัวที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจะเป็นกดได้ในช่วงต้นเกมซะส่วนใหญ่ครับผมถ้าเอากดได้จนถึงกลางเกมก็จะเป็นอ่ ดาซี่ครับผมกับมาจ้าเพราะว่ามันไม่เอ่อฟอร์เรนมันไม่ออกกันเวทอะส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ห้าห้าไม่ออกจริงๆถ้าในกรณีที่เขาไม่ออกเราจะกดได้จนไปถึงกลางเกมเลยแล้วก็จะมีอ่าลิกเตอร์อีกตัวหนึ่งครับแต่ต้องได้พุ่มแล้วก็เวเลสก็ยังพอได้อยู่ในช่วงกลางเกมนะครับรวมถึงอ่าลอเรียวกลางเกมก็ได้นะครับผมถ้าเพราะเพราะมันไม่ออกกันเวทโอเคนั่นแหละคือประเด็นนั่นคือประเด็นสำคัญเพราะมันไม่ออกกันเวทนี่แหละอ่ะเอาตัวที่มีโอกาสชนะบ้างนะครับคำว่าชนะหมายถึงสู้กันเอาเป็นเอาตายแล้วเราชนะมันได้อ่ะหมายถึงอย่างนั้นเลยครับดาซี่ครับผมตัวแรกเลยเพราะมันไม่ออกกันเวท <laughs> นี่แหละเราสามารถ burst เขาตายได้ชุดเดียวนะครับคือเราแทบโอกาสโดนที่จะโดนเปิดก่อนโดยเราเล่นดาซี่เนี่ยแล้วเราจะโดน Florentino เปิดก่อนโอกาสน้อยมากเลยครับนอกจากเราจะโดนเขาดักจริงๆแต่ถ้ายืนประชันหน้ากันจริงๆแล้วเราระยะไกลกว่าเยอะมากครับผมแล้วก็ skill dash ของฟอร์เรนก็จะมีแค่ ulti กับ flicker นะครับที่จะพอ dash เข้ามาหาแล้วก็บวก passive นิดหน่อยเนาะเอ่ออะไรพวกนี้ที่จะพอช่วย dash ได้นะครับแต่จริงๆมันก็ยากอยู่นะครับที่จะถึงตัวเนาะลอเรียวครับก็อย่างที่เห็นในช็อตนั้นแหละถ้าสมมุติว่าเราหลบ ulti Florentino ได้หรือว่าหลบดอกไม้ skill หนึ่งได้ไม่ต้องถึงขนาดหลบ ulti ก็ได้เราหลบ skill ulti เขาได้แต่เราหลบดอกไม้ไม่ได้เราก็ยังพอมีโอกาสชนะนะครับผมสำหรับตัวลอเรียวเยอะเยอะด้วยถ้าหลบ ulti ได้ถือว่าโอกาสชนะเนี่ยจะเยอะสุดๆไปเลยครับเรา kite ไปเรื่อยๆนะครับอย่าให้เขาเก็บดอกไม้ถึงตัวเราได้ง่ายๆพยายามถอยห่างจากดอกไม้แต่ว่าก็ยังโดนความเสียหายเวทอยู่อะไรประมาณนี้ครับเล่นดีๆโอกาสชนะสูงอยู่เหมือนกันคือถ้าสมมุติว่าโดน ulti เอ่อของ Florentino ไปนะตัวที่มีโอกาสชนะสูงสุดในเนี้ยคือน่าจะเป็นลอเรียวแล้วล่ะมีโอกาสมากที่สุด อ่ามาจามันจะมีตรงมันจะมีโอกาสเพราะว่ามันถ่วงเวลา ulti Florentino ได้นี่แหละ ulti Florentino มันอยู่ประมาณ ห้าถึงสี่ วินะครับผม สี่ถึงห้า วิต้องพูดงี้ดีกว่าเออประมาณนั้นผมจำไม่ได้เท่าไหร่รู้สึกจะห้ามั้งซึ่งถ้าลอเรียวมัน dash ดีๆอ่ะมันถ่วงเวลาให้หมดได้โดยก่อนที่เราจะโดน damage ตายนะครับผมแล้วก็มาจาเหมือนกันมีอมตะซึ่งสามารถแบบกดอมตะถ่วงเวลายังไงก็ได้ให้ ulti เขาหมดเร็วที่สุดอะแล้วเรา skill สวนเนี่ยพอจะมีโอกาสอยู่ครับผมแต่ด้วยความที่ว่ามาจาเองก็พึ่งระยะได้เหมือนกันแนะนำว่าอย่าไปโดนดีกว่าเพราะถ้าโดนโอกาสชนะมันก็น้อยกว่าลอเรียวนะครับคือถ้าโดน ulti แล้วโอกาสชนะเยอะสุดก็จะเป็นแค่ลอเรียวตัวเดียวนะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยมันแทบไม่มีเลยนะครับที่โดน ulti แล้วจะมีโอกาสชนะนะครับ มาจาเนี่ยก็ชนะได้เพราะว่าเขาไปออกกันเวทครับเรา skill ตอดไปเรื่อยๆครับใน team fight ก็ได้อยู่ลิกเตอร์ครับเหมือนเดิมครับถ้าได้พุ่มสองพุ่มท้ายเกมก็เสียบ Florentino สองทีตายได้เหมือนกันแหละเพราะว่า Florentino ส่วนใหญ่ออกกันแค่เกาะไฟแล้วก็ Frost Cape จะออกแค่นี้เกาะสองอันซึ่งมันกันลิกเตอร์ได้ไม่ไม่สุดถึงขนาดว่าจะไม่โดนชุดเดียวแล้วหายไปเยอะถึงเอาจริงๆต่อให้เขาโดนเราเสียบสองทีแล้วยังไม่ตายเรามี ulti กับ skill สองเนี่ยซ้ำได้อีกแล้ว skill สองเราอ่ะกดดีๆอ่ะมันไม่เป็นเป้าสามารถหลบ ความเสียหายได้หน่อยนึงคือมีโอกาสสูงมากถ้าสมมุติได้พุ่มนะ <laughs> เอมิลี่ครับผมเอมิลี่คือถ้ากระโดดเข้าไปเตะเปิดก่อนเนี่ย อ่าในช่วงต้นถึงกลางเกมเนี่ยโอกาสชนะค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะถ้ามันติดคีเนี่ยคือจะเยอะเข้าไปอีกนะครับผมเตะโดนตัวเดียวนะและติดคีบางที่เล่น Florentino ulti เราเสร็จปุ๊บได้แป๊บเดียวเขาตายเลยก็มีนะครับเพราะการที่เราเปิดก่อนเนี่ยแล้วก็โดดเตะติดคีเนี่ยมันแรงบ้าครับบางทีก็ทีเดียวครึ่งหลอดแล้วหรือไม่ถ้าโชคดีหน่อยแบบผมเนี่ยอันนี้เคยนะอันนั้นมันโชคจริงๆออกคีมาแค่แท่งเดียวแต่ว่ามันติดคีสามทีติด Florentino ก็ตายเลยครับยังไม่ทันได้ ulti อะไรอย่างนี้ก็มีนะครับผมเนาะประมาณนี้สำหรับตัวเอมิลี่แต่ในช่วงท้ายเกมเอาจริงๆเอมิลี่ยากถ้าโดน ulti ไปโอกาสชนะก็น้อยลงละมันมันเหมือนเกือบจะชนะแต่มันก็ไม่ชนะเพราะ Florentino จะเหลือเลือดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะครับถ้าเราโดน ulti เขาเวลาสู้กันจริงๆเนาะคิวเลนครับผมไอตัวที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเป็นตัวที่มีโอกาสต่ำที่สุดนะครับผมเลยจัดเอาไว้ในนี้นะครับผมเพราะว่า คิวเลนเนี่ยโอกาสเอ่อที่มันจะเอาไป offlane เนี่ยก็ต่ำละ โอกาสที่สู้ได้เนี่ยมีสูงอยู่ในช่วงท้ายเกมนะครับท้ายเกมเท่านั้นไม่สามารถกดได้กลางเกมก็ไม่สามารถกดได้ท้ายเกมชนะยังไงคือเปิดก่อนครับผมเปิดข้างหลังมันก่อนมันก็เสียเลือดไปเยอะละแล้วก็แล้วพอมันหันมาตีสวนเรามันน่าจะเลือดต่ำๆอยู่เราน่าจะตีมันไม่กี่ทีก็ตายแล้วเลยมีโอกาสชนะอยู่ลิงครับผมเหมือนกันเปิดก่อนลิงมี wind walk ส่วนใหญ่สามารถเปิด Florentino ได้ก่อนแล้วในช่วง late game เนี่ยลิงมาตีแรงอย่างที่ทุกคนรู้ๆกันถ้าสมมติ Florentino ไม่ได้ ulti เราโดนเราตีประมาณสามทีอ่ะและขี้เราติดหน่อยอ่ะก็ตายละอืมแพนด้าเช่นกันเปิดก่อนถ้ากระโดดเปิดทับได้ก่อน skill สอง stun ulti stun อะไรก็ตามอ่ะให้มันเลือดน้อยที่สุดอ่ะก่อนที่มัน ulti เราโอกาสชนะก็มาละเหมือนกันอ่ะแต่มันต้องท้ายเกมเพราะต้องมี damage ซิลท้ายเกมเหมือนกัน เปิด ulti ได้ก่อนพอ ulti ลงมาปุ๊บตีติดสัญลักษณ์เงี้ยมันน่าจะเลือดจางละเลยนิดเดียวถ้าหลบ ulti ได้อีกก็จะดีแต่ส่วนใหญ่มักหลบไม่ได้หรอกเพราะว่า Florentino เล่นเป็นจริงๆ ulti มันไม่พลาดง่ายไม่พลาดกันง่ายๆหรอกครับถ้าเขามี skill play สูงๆหน่อยเนาะแล้วก็ซิลเป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยนิยม offlane ด้วยนั่นเลยเป็นสาเหตุที่เอ่อจัดมาอยู่ข้างล่างนะครับแพนด้าเนี่ยมันได้อยู่แต่แพนด้ายุคนี้ส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยนิยมแล้วเว้นซะจากว่าคนจะแบบมี skill play สูงจริงๆนะครับที่เขาจะเล่นกันเนาะประมาณนี้เนาะส่วนอ่างั้นผมจะสรุปให้ฟังเลยนะครับผมจะสรุปง่ายๆคือตัวที่มีโอกาสชนะเลยเป็นลอเรียวอ่ะแน่ๆหนึ่งตัวครับกับดาซี่แล้วก็มาจาแล้วก็ลิกเตอร์นะครับให้ไว้สี่ตัวนะครับแต่ถ้าเอาจริงๆเลยมันก็จะเป็นเอ่อลิกเตอร์กับมาจาครับผมเพราะว่าไอ้ลอเรียวกับดาซี่มันไม่เอาไป offlane ง่ายๆกันหรอกครับนอกจากว่าจะแบบกดไปเป็นทีมจริงๆเนาะอ่ะส่วนตัวที่กดเลนได้เวลาที่เราไปเล่นโซโล่นะครับผมแนะนำจริงๆสามตัวนะครับก็จะมีอิฟเนตมาจาเรียวมะเอ้ยผมให้สี่เลยอ่ะเวเลสอีกตัวหนึ่ง เนี่ยที่กดได้จริงๆครับผมลิกเตอร์มันกดได้ถามว่าทำไมไม่ยกให้เพราะว่าก็นิยมเล่นกันเอาไป offlane กันปกติคือเอ่อลิกเตอร์มันติดตรงพุ่มไงอย่างที่ผมบอกคือถ้าสมมุติแบบอา Florentino เขาไม่คิดใกล้พุ่มจริงๆเราก็เหมือนยืนมองหน้าแล้วก็ตี creep แข่งกันอะแล้วก็เดินไป gank เลนกลางมันก็มีอยู่แค่เนี้ยประมาณนั้นนะครับผมก็เลยแบบ อ่าเหมือนจะยากๆหน่อยส่วนตัวที่ส่วนตัวที่เหลือมันเราต้องสู้กันอยู่แล้วไงเราใช้แค่ skill play ของตัวที่เราเล่นเนี่ยก็สามารถกดได้ง่ายๆแล้วครับโอเคประมาณนี้เนาะใครสงสัยหรือใครงงอะไรตรงไหนคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมมาตอบนะไปละบ๊ายบายครับผม